You just got pwned, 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 pwned. Got pwned, pwned.
ขอต้อนรับสู่กลุ่มอัศวินส่งสาร ข้าคือหัวหน้าคอลิน ข้าจะดูแลเรื่องหน้าที่และโยกย้ายของเจ้า เจ้ารู้จักอัศวินส่งสารดีหรือเปล่า เป็นบุรุษไปรษณีย์ไง <laughs> ใช่ไหม เราเป็นมากกว่าบุรุษไปรษณีย์ เพราะอัศวินส่งสารคืออัศวินที่รับส่งของทุกอย่างและไปทุกที่ เราฝ่าฟันศัตรูตัวฉกาจลุยข้ามเส้นทางอันยาวไกลเพื่อส่งจดหมาย อัศวินฝึกหัดอัลมอนด์ เจ้าช่วยนำทาง LemonDesu ไปยัง Mail ได้หรือไม่ เอาสิไหนๆข้ากำลังจะไปที่นั่นอยู่แล้ว แต่ลุยเพื่อออกไปต่อสู้ <laughs> ไหนดูสิ ลุยเอาว่าเส้นทางการฝึกฝน เฮ้เด็กใหม่ เจ้าอยากเป็นอัศวินส่งสารเหมือนกันสินะ เมื่อกี้ทำเสียงไงนะ มันมีอัศวินส่งสารคนไหนพุ่งโจมตีไม่เป็นหรอกนะ พุ่งโจมตีเหรอ มาดูกันว่าเจ้าจะตามข้าทันหรือเปล่า ไหนให้ทำอะไร อุ้ย อุ้ย อ๋อต้องกดปุ่มข้างล่าง อ๋อข้างล่างเป็นปุ่มเหมือนแบบปุ่ม skill แต่ว่าน้องจะวิ่งไปแบบตี auto อยู่แล้ว เอาว่ะตีไปเก็บของไป ไม่เร็วนี่ แต่ว่าอย่างเร็วเทียบข้าไม่ติดหรอกนะ เด็กใหม่ ข้าต้องรีบไปเตรียมเข้ารับบททดสอบสุดท้าย ข้าจะสำเร็จการฝึกและเป็นอัศวินส่งสารอันดับหนึ่งทำไมบทนากาโปเกมอนยังไงไม่รู้นะ เย่เอาว่ะ level up เราสามารถเลือก up skill ได้ด้วย เอาเป็นอะไรอ่ะ เพิ่ม แหม มันสามารถใช้เล่นสายอะไรได้บ้าง คงทนคือเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ป้องกันใช่ไหม ว่องไวเพิ่มอัตราการหลบหลีกแล้วก็อัตรา cri ความฉลาดเพิ่มค่า heal แล้วก็ลด damage เวท แต่อันแรกก็คือเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ critical damage แน่นอนว่าสำหรับเรานั้นถ้ามีสายตีไกลแล้วก็จะเล่นตีไกลนั้นสายพลิ้วไหวไปเลยฮะ ขั้น2คือใช้2แต้มเลยเหรอ อ่ะมาไปเลยครับ สายว่องไว แน่นอนว่าต้นเกมกากแน่นอน <laughs> ขอให้เจ้าโชคดีกับบททดสอบนะ ขอบคุณนะ ข้าสัญญาว่าหนนี้ข้าจะทำให้สำเร็จ ขอต้อนรับสู่ Mail เจ้าต้องเป็นอัศวินฝึกหัด LemonDesu แน่ๆ ข้าคือครูฝึกอะไรเนี่ย ข้าคือครูฝึกเทดริก รับผิดชอบเรื่องการฝึกของเจ้า เจ้ามีของที่ต้องเอามาส่งให้ข้าใช่ไหม นี่เลยฮะ เอาว่ากองโล่ โอ้เขาส่งมาเป็นไอ้นี่เลยนะเนี่ย จดหมายแล้วก็เสกออกมา โล่จำนวนไม่น้อยเลย เอาไปสักอันนะ แถมให้ซะด้วย ดีมากครับ ของฟรีใครไม่ชอบนะใส่โล่ไปจงนำจดหมายไปส่งให้อัศวินรุ่นพี่ทั้ง3คน โอเค เซมไปทั้ง3น่าจะรออยู่ในป่างั้น ลุยเลย ไหนกดลุยใช่ไหม มาควักดาบ ควักโล่ โอ้มีกดโล่ด้วย นี่ไง โอ้เป็น skill โล่นะ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้คือพอกดโล่แล้วมันก็จะกัดอุ๊ย เฮ้ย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  fairy อ๋อมันจะเดินช้าลงแต่ว่ากัน damage ได้ด้วย ไปไปไปตามตามพุ่งเสียบเข้าไปครับ อย่านะ น้อง ไม่ทันครับโอ้โหนี่ขนาดเราเข้าไปตีเรายังเสียเลือดเองอ่ะเนี่ย ชาร์จนี่ไงล่ะ เกือบตายไงรุ่นน้องข้าชื่อทีน่าเพิ่งเคยลงพื้นที่มาส่งของสินะ นี่ส่งให้ฮะอะไรอ่ะกล่องปริศนาแร่หินจินดาของเดือนนี้นี่นะขอบใจนะรุ่นน้องเห็นใช่ไหมว่า item ของข้าออกมาจากม้วนกระดาษมันคือเวทคุมมิติไงล่ะเราเรียกม้วนกระดาษเหล่านี้ว่าสารอัศวินไม่ว่าอะไรก็ใส่เข้าไปข้างในได้หมดเจ้าไปพบกับข้าที่ Mail นะข้าอยากช่วยอะไรเจ้านิดหน่อยโอเค อันนี้เรากลับได้เลยป้าเลือดเหลือ29เองอ๋อมีกล่องให้ด้วยของฟรีมีก็เอานะฮะถ้าเจ้าหาวัตถุดิบที่เหมาะสมมาข้าจะช่วยปรับปรุงอุปกรณ์ให้ข้าจะให้วัตถุดิบอ่ะ <laughs> ข้าจะให้วัตถุดิบน้องใหม่ละกันเรามาดูโล่ของเจ้ากันดีกว่า อัพโล่ให้ฟรีใช่ไหมดีมากครับได้เวลาอัปเกรดโอ้โห เห็นข้างหลังอันนั้นอะไรอ่ะ490คือเงินนะขึ้นมาครึ่งดาวนะดาวจิ๋ว เพิ่มป้องกันมา1โอเค ให้อัพอีกทีนึงใช่ไหม อุ้ยอ่ะมีลายเปลี่ยนเล็กน้อยมันอัพได้5ขั้นเหรออัพสุดเลยปะเนี่ยโอ้โหใช้เงินอย่างเยอะพออัพโล่แล้วเจ้าก็จะทนทานขึ้นด้วยแถมดูดีด้วยพอเปลี่ยนดาวแล้วมีเปลี่ยนลายถ้าเจ้าต้องการอุปกรณ์ที่ดีกว่าเดิมก็ไว้ใจรุ่นพี่ช่างตีเหล็กคนนี้ได้เลยไปหารุ่นพี่คนที่2กันดีกว่าอุ้ยอันนี้มีแตะค้างแล้วก็เลือกไปได้ด้วยว่าไปไหน ไปฮะเดินทางตั้งโล่ไปก่อนฮะ แทงมาล่ะอุ้ยไม่ต้องแทงเลยฟันฉับๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหแรงมากนี่พุ่งทะลวง ตามไป ตาม fairy ไปพุ่งแทงโอ้โหนี่ขนาดพุ่งมาแทงเขายังเสียเลือดนะเนี่ย อ้าวรุ่นพี่เจ้าแมลงพวกนั้นจริงๆแล้วไม่ต้องช่วยข้าก็ได้นะแต่ก็ขอบใจอ้าว <laughs> อย่างนี้ก็ได้อะโอ้โหข้าชื่อราซิเอลหรือเรียกว่าลาสก็ได้เจ้าคงอยากได้สินน้ำใจตอบแทนที่ช่วยข้าสินะ นี่ยาเพิ่มพลังชีวิตถือว่าข้าไม่ติดค้างอะไรเจ้าแล้วนะข้าแค่ช่วยเฉยๆไม่หวังอะไรตอบแทนงั้นเลยเหรอข้าเชื่อไม่ลงหรอกเจ้าเก็บยานั่นไว้เถอะไปแล้วเขาไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะครับ โอเคไม่เป็นไรฮะของฟรีก็เอาอะ เวล4นะฮะนี่แต้ม skill เป็น4มาว่องไวอยู่เหมือนเดิมนะแต่เมื่อกี้นี้ไม่มีหลบไม่มีอะไรทั้งนั้นนะโดนเต็มๆเนื้อๆนะหมาอุ้ยมีกดยารักษาด้วย บล็อกไปก่อน นี่เอาอะ บล็อก อ้าวไม่ได้บล็อกแฮะเมื่อกี้ skill รีไม่ทันโดนเนื้อบล็อก โอ้ย ทิ่มแทงไป บล็อก ข้าชื่อไวทยะเป็นอัศวินฝึกหัดเช่นกันเจ้ามีของมาส่งข้าใช่หรือไม่มา เปิดตำราสมุนไพรโดยนายนาสิไม่ใช่นายนะ <laughs> พี่สาวจอมอัจฉริยะของข้าเขียนเองหนังสือเล่มนี้โอ้โหฟอนต์เล็กเกินหนังสือเล่มนี้ได้เผยแพร่ทักษะแปรธาตุชั้นยอดของนางให้โลกได้เห็นข้าเกิดมาในตระกูลที่ทุกคนภูมิใจกับการเป็นนักแปรธาตุมือฉมังฝีมือของข้าเองก็พอใช้ได้แม้จะไม่ช่ำเท่าพี่สาวของข้าเจ้าคงมียาติดตัวอยู่สินะลองดูใบเซลลูลีฟนี่สิถ้าใส่สมุนไพรลงไปยาของเจ้าก็จะยิ่งมีฤทธิ์มากขึ้นขอข้าลองได้ไหมมา อู้อัปเกรดยาเหรอไหนฮิวพลังชีวิต30หน่วยและ 2.5% ของพลังชีวิตสูงสุดไหนลองเลือก status ที่จะอัพ โอ้แตะค้างไว้เพื่อใส่สมุนไพรอ๋อแตะค้างเพื่อที่จะอัปเกรดตัวยาใช่ไหมโอ้ เหมือนแบบอัพ stat ยานะฮะแล้วเราอัพนี้ได้ไหมนี่โอ้แต่ละ skill ก็จะใช้วัตถุดิบต่างกันมานี่ผสมไหนๆละมาเขาให้ของมาเราอัพให้หมดไปเลยแล้วกันผลที่ได้จะแตกต่างกันตามสรรพคุณของยาข้าแนะนำให้เจ้าลองผสมสมุนไพรดูนะโอเคเราผสมเรียบร้อยแล้วเจ้าดูเรื่องบททดสอบขั้นสุดท้ายของอัศวินส่งสารแล้วใช่ไหมอัศวินฝึกหัดบางคนเลือกที่จะค่อยๆใช้เวลาเตรียมตัวแต่ก็มีบ้างอย่างอัศวินฝึกหัดอัลมอนด์ที่รีบพุ่งพิชิตเป้าหมายเมื่อกี้ใช่ไหมที่มาสอนเราใช่ไหมสองเส้นทางนี้ต่างกันสุดขั้วแล้วเจ้าจะเลือกแบบไหนล่ะสหายข้าเห็นด้วยกับการเตรียมตัวเป็นสิ่งที่สำคัญเจ้ายังมีของอีกอย่างที่ต้องไปส่ง ของแม็กกี้งั้นหรือข้าได้ยินว่านางกำลังตามหาอัศวินฝึกหัดอีกคนหนึ่งที่อยู่ในป่าอย่าให้ข้าทำเจ้าเสียเวลาเลยโอเคป่ะส่งให้แม็กกี้เหรอมาควักดาบออกมาเจอน้องหมานี่แทงไว้ก่อน ชน ปึ๊บ แทง โอ้ยเนื้อ กดบล็อกไม่ทัน ตีแหละ บล็อกตี บล็อก แทง หิวสักหน่อย หมดยัง แล้วติดโลอยู่ แทง นี่เหรอแม็กกี้ อะไรอ่ะ นางไปอยู่ที่ไหนกันนะ <laughs> เฮ้ยสินค้าของสัปดาห์นี้นี่อยู่กับเจ้าอ่ะส่งมาได้เลยใช่เหรอ ใช่แม็กกี้ปะเนี่ยสินค้าจัดส่งโหมีแต่อาหาร ใช่นะแม่ค้าแม็กกี้ขอบคุณนะเจ้าเด็กใหม่เจ้าช่างหัวไวดีจริงๆช่างต่างจากใครบางคนอ้าวเจ้าเห็นเด็กผู้หญิงผูกโบท่าทางไร้เดียงสาบ้างไหมนางต้องนำยาอะไรสักอย่างไปส่งเป็นบททดสอบขั้นสุดท้ายแต่จนป่านนี้แล้วนางยังไม่กลับมาเลยข้าเป็นห่วงจะแย่ ถ้าพลาดแบบนี้มีหวังนางได้สอบตกขั้นสุดท้ายอีกรอบเหรอ เอาล่ะ รออยู่ที่นี่ก็ไม่มีประโยชน์ เจ้าช่วยไปหาข้าที่ร้านได้ไหม โอเค หุยได้ชุดกลับมาด้วยนะฮะรอบนี้ ชุดเกราะนักผจญภัยใส่ได้เลยเพิ่มป้องกัน8 สวยครับได้เลเวลมาอีก เราก็อัพต่อนะ ยังคงอยู่กับว่องไว นี่แม่ค้าแม็กกี้ ขอต้อนรับสู่ร้านที่แสนวิเศษของข้า ว่าไงนะ อัศวินส่งสารมาขาย item นะเหรอ เอาน่าข้ามีเหตุผลของข้าเจ้าไปลองดูร้านข้าสักหน่อย ไหนมีอะไรขายมั่ง โอ้โห อะไรอะปีกแมลงดอกไม้ มีดสั้นเหรอ ไม่มีอะไรที่เฉือนไม่ได้ ถ้าใช้มีดมนลงคาถา โอ้ว่ะ เพิ่มพลังโจมตี โอ้โหเฮ้ยน่าสนใจมีดเนี้ย นี่อะไรอะหน้ากากอีลาสติก ไม่มีผลงานไหนไม่โดดเด่น ถ้าใช้หมวกแห่งความฉับไว สุขภาพเพิ่ม 50 <laughs> คือ stat บอกอะไรที่มันแบบดูเร็วๆว่องไวแต่แบบไม่เกี่ยวอะไรกันเลย <laughs> อันนี้เพิ่มโจมตียังพอว่านี่คือเพิ่มเลือด มันน่าจะต้องแบบเพิ่มหลบหลีกเพิ่ม speed อะไรอย่างงี้ป่ะ นี่ชุดอาภรณ์ elastic เท่จัดสีสวย ไม่มีผลงานไหนไม่เตะตา ถ้าใช้ชุดแห่งความพลิกแพลงเอามาแลกของแล้วของไปแลกของอีกทีนึง โอเค แลกเลยดีไหมเนี่ยแลกอันนี้แล้วก็ไปอัปเกรดยาเนี่ยลด 25% อยู่ด้วย เจ้าแสดงฝีมือในการส่งของ เจ้าแสดงฝีมือในการส่งของครั้งแรกได้อย่างดีเยี่ยม ผู้บังคับบัญชาของเราตกลงรับเจ้าเป็นอัศวินฝึกหัดเต็มตัว ตอนนี้เจ้าใช้บริการต่างๆของข้าได้ครบเลยนะ รับมัฟฟินกราโนล่านี่ไปสิ โอ้โห พูดแล้วหิว เผื่อเจ้าต้องฟื้นพลังงานในยาฝึกฉุกเฉินฝึกฉุกเฉินครับเรามีอาหารและเครื่องดื่มอย่างอื่นขายด้วยนะ ลองดูสิสรุปเป็นหัวหน้าส่งงานหรือว่าเป็นแบบพนักงานขายเนี่ย โอ้โห ของขาย limited น้ำบาเล่เอามาลดแบบอย่างเยอะ ฟื้นฟู 180ซื้อหมด ของเซลล์ อะไรอ่ะ ปลาคอสของอัศวิน โอ้เพิ่ม stat อย่างเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้ลดราคานะ นี่เอามัฟฟินกราโนล่าไปอีกอันหนึ่งปะล่ะ โหแต่แพงมากเลยอะฟื้นพลัง 30% ค่อยซื้อแล้วกันนะ เอาล่ะข้าจะมอบภารกิจอะไรต่อไปให้เจ้าดี มีเด็กผู้หญิงหายตัวไปใช่ อัศวินฝึกหัดเพิร์ลยังทำบททดสอบขั้นสุดท้ายไม่เสร็จ นางยังไม่กลับมารายงานตัวหวังว่าจะไม่ไปตกที่นั่งลำบากอีกนะ กะวันให้เจ้าไปตามนางได้ไหม ขอบคุณมาก สรุปให้ส่งของให้ไปเอาคนกลับมา เอามาเราไปช่วยคนเขาด้วยนะ หมาอีกแล้ว โอ้โห หมามันตัวใหญ่ขึ้นมะเนี่ย โอเค โดน อุ๊ย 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 บล็อกไม่ทันโหโดน damage ฟรีไปทีนึง อู้ เดี๋ยว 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 อู้เกือบโดน เอา หนี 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 มา โดน มีอีกปะ หมามาอีกแล้ว บล็อก บล็อก วิหมาเล็ก นี่พุ่งทีเดียว3ตัวสวยงามฮะนี่หรือเปล่าอุ๊ยเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ ข้าพยายามแล้วแต่ข้าไล่ตามร็อบลินไม่ทันคุณพี่แม็กกี้ต้องบ่นจนแก้วหูข้าแตกแน่เลยนี่น่าจะเป็น คนที่เราต้องมาหาหรือเปล่า เจ้าเห็นหมดเลยเหรอ <laughs> นี่ข้าคงตกบททดสอบอีกตามเคยสินะ ใช่แล้วข้าคือเพิร์ล ข้าทำบททดสอบขั้นสุดท้ายอยู่แต่พลาดท่าให้พวกล็อบลินป่วนตลอดเลยคราวนี้พวกมันขโมยยาที่ข้ากำลังจะนำไปส่ง ถ้าข้าว่องไวกว่านี้อีกนิดก็คงดีสินะ เอาเถอะข้าควรไปหาแม็กกี้แล้วสารภาพกับนางว่าเกิดอะไรขึ้นแง่คอตกไปเลยน่าสงสารโดนดุเลย ของที่ส่งหายไปอีกแล้วเหรอ <laughs> นี่เจ้าเข้ารับบททดสอบครั้งที่2แล้วนะเจ้าต้องฝึกเพิ่มอีกไม่นานเจ้าจะเจอศัตรูที่หินยิ่งกว่านี้มาสรุปโดนเอาไปฝึกต่อนะต้องช่วยดูแลร้านนะฮะแลกกันนั่นไงในระหว่างนี้เราต้องหาใครสักคนไปชิงยากลับมาก่อนแน่นอนว่าหันมาทางนี้ทั้งคู่เนี่ยคือเรานั่นเอง ชาวบ้านที่สั่งยาจำเป็นต้องใช้มันเจ้าช่วยหน่อยได้ไหมเด็กใหม่โอเคเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวข้าจะแนะนำคนให้รู้จักไอเทมพรีเมียมที่พวกนั้นขายน่าจะช่วยให้เจ้าลุยได้เต็มที่อ๋อและร้านค้าเติมเงินใช่ไหมนั่นไงตลาดพรีเมียม โอ้โห เงี้ยแพ็คมือใหม่แพ็คมั่งคั่ง โอ้โหเพชรม่วงเพชรลุงเอาเป็นว่าเราต้องไปลุยแล้วกลางโลกไหม อือ อืออืออือ นี่แทงงูโอ้ยโดนกันทั่วหน้า บล็อก นี่ติดโล่ แทงอุ้ยแทงทะลุไปโดน fairy เลย <laughs> มา fairy โหวิ่งเร็วมากเลยอะเอ้ยอีเกือบโดนยิง ตั้งโล่ ปึ้ง อือ อือ โอ้ยแทงนี่แทงงู มีอีกว่า เฮ้ยโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย บล็อก โอ้ยโดนแรงมากนี่ไงฮิว เกือบไปครับ ตั้งโล่อีกทีนึง อือ อือ โอ้โหโหดมากเฮ้ยนี่ไงล็อบลินอะไรนั่นใช่ไหมของอยู่กับข้า <laughs> เจ้างังตามมาสิ เอาวะเฮ้ยเดี๋ยวนางวิ่งตามมาด้วยคือว่าแม็กกี้กำลังวุ่นอยู่กับภารกิจส่งของข้าเลยตัดสินใจมาช่วยเจ้าเอา อย่าบอกนางนะใครๆก็รู้ว่านางเสียงดังขนาดไหนเวลาโมโหโอเค ข้าอ่านหนังสือทักษะเล่มนี้เพราะอยากฝึกฝนร่างกายให้ว่องไวขึ้น คิดว่าคงมีประโยชน์กับเจ้าเหมือนกันให้หนังสือด้วย ทีนี้ก็สะสางปัญหาที่ข้าก่อโอเครู้สึกผิดนะได้มาขอบคุณมากฮะเราก็ไม่ว่าอะไรหรอกให้หนังสือ skill ฟรี <laughs> เรายังคงเชื่อมั่นนะฮะว่องไว10ไปไหนลองดูทักษะนะฮะ ดู skill ใหม่ของคุณ อะไรอ่ะ เรียนทักษะเลยถ้าพุ่งโจมตีโดนศัตรูอย่างน้อย1ตัวคุณจะพุ่งโจมตีได้อีกรอบโอ้ Double นะ ปึ้มปึ้มพุ่งพุ่งเลยใช่ไหม พุ่งโจมตีไร้ต้านทำ damage กายภาพ 200% ใส่ศัตรูต่างๆที่โดนโจมตีเอามา รุนแรงนะฮะนี่โจมตีธรรมดา combo โจมตีสวน อ๋อเราต้องกด skill นะฮะมันเป็น combo ถ้าอย่างเช่นเรากดโล่ ไหนก็คือเรากดโล่ก่อนแล้วก็โจมตีอีกทีนึงใช่ไหม ส่วน skill ป้องกัน สลับยืมแรงบล็อก โจมตีไปข้างหน้าเราตั้งท่าโล่และบล็อก damage มันมี combo skill กันด้วยนะฮะที่ต้องกด เดี๋ยวต้องไปลองแล้วนี่เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่ามี combo แบบนี้ด้วยเป็นไงเพิร์ลเหนื่อยเหลือเกินทำไมข้าถึงได้อ่อนแอนักนะโอ้ไม่เป็นไรนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปจับให้ ได้ skill มานะมาบล็อกปุ๊บแทงนี่อุ้ยแรงมาก บล็อกตีนะบล็อก บล็อกตีนี่โหยังไม่ได้ลองแทงเลยโอ๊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 ยบล็อกไปก่อน แทงแทงโอ้กระเด็นไปไหนแล้วนะ fairy อะ <laughs> ยังไกลไม่ทันแล้วจ้า หุยอุ้ยโอ้โหธนู แรงมาก แทงสวนกดทีไปก่อนทีนึง มาเพิ่มป้องกันกายภาพ กดโล่ปั๊บ parry นี่นะโอ้โหอย่างแรง หุยเท่อะท่ามันแบบแจ่มมากเจ้าทำสำเร็จเจ้าจับโรบินได้แถมยังชิงยากลับมาได้ด้วย เจ้าใช้หนังสือนั่นได้อย่างเห็นผลเลยใช่ถ้าไม่เห็นหนังสือ skill เมื่อกี้ก็กด combo ไม่เป็นเหมือนกันเจ้านี่เรียนรู้เร็วจริงๆสินะมาขอบใจนะเจ้าทำในสิ่งที่ข้าทำไม่ได้ ข้าว่าเราควรเอายานั่นกลับไปที่เมืองกัน เย่เอาของคืนมาได้แล้วครับมีคนต้องใช้ยานะกลับมาแล้วโดนดูนั่นไงล่ะ เพิร์ลเจ้าทิ้งร้านข้าอุตส่าห์ไว้ใจเจ้าเฝ้าร้านอย่างน้อยในที่สุดยาก็ไม่สูญเปล่าไปนะข้าควรเอายาไปส่งเดี๋ยวนี้ ไม่ได้เด็ดขาดเจ้าจะต้องฝึกเราต้องไปส่งแน่นอน <laughs> แบบนี้ท่านข้าอยู่เฝ้าร้านชดเชยความผิดไปก่อนก็ได้ เจ้ารีบนำยาไปส่งเร็วเข้านั่นไงนะขอส่งยาหน่อยอุ๊ยธนู แทงแทง พุ่งไปเลยฮะ บล็อก โอ้ยโอ้โหแรงมากแทงแทงสองทีไปครับบล็อก บล็อกไปก่อนตอนนี้ โดนหนักมากยิวไปด้วย โอ้ย โอ้ยแทงแทงทะลุไปโดนเอ้ยเจอหมาอีกตัวหนึ่งโอ้ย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 นี่บล็อกไปก่อน กระสุน fairy มาแต่ไกล โดนเวท พุ่งแทงพุ่งแทง บล็อก หิวไปด้วยโอ้ยาใช้ได้เรื่อยๆเลยนี่หว่า โอ้ยโอ้ยติดคูดาวแทงแทง หมามา บล็อก บล็อกไปฮะ เย่ หมดยัง โอ้ย ฟึบทิมทิม หิวด้วยบล็อกนี่แหละ เข้าระยะประชิดแล้วแทงแทงเรียบร้อย โหรอบนี้กดยาหลายรอบอยู่แซนดี้ผู้ไม่สบายเจ้าคืออัศวินฝึกหัดใช่ไหม ส่งยาครับ โอ้โหขิงค่ะเกิดอะไรขึ้นกับเพร์ลหรือเปล่าปกตินางเป็นคนนำยามาส่งให้ข้าเพร์ลหายามาให้ข้าได้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทุกครั้ง ข้าหวังว่านางจะไม่มัวแต่โทษตัวเองเพราะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะโอ้เป็นคนเอายามาให้ประจำนะขอบใจนะที่ช่วยส่วนทางนี้ข้าก็พยายามเต็มที่แล้วเหมือนกันข้าเห็นแม็กกี้ต่อรองกับพวกพ่อค้าก็เลยลองเจรจาดูข้าเจรจาสำเร็จด้วยขนาดแม็กกี้ยังประหลาดใจเลย เจ้าช่วยข้าได้เยอะมากเลยล่ะ ขอบใจนะ ท่านพ่อท่านแม่สอนว่าข้าจะต้องช่วยเหลือผู้อื่นเสมอถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรง มีอยู่วันหนึ่งอัศวินส่งสารใจดีคนหนึ่งช่วยข้าไว้เขานำความสุขมามอบให้ข้าข้าก็เลยอยากมอบความสุขคนอื่นบ้างโอเคเจ้าอยากทำอย่างเพร์ลแล้วหาเงินนอกเวลาไหมล่ะถ้าเจ้าไม่มีธุระอะไรเจ้าก็หางานทำได้นะโอเคฮะอุ้ยมีกิจกรรมใหม่อ๋อกิจกรรมนอกเวลางานนะฮะไหนทำงาน 5% กำหนดตารางเพื่อสะสมเหรียญไปตามกาลเวลากำหนด นี่คืออะไรอ่ะแบบเป็นออฟไลน์อ่ะโอ้หีบจะเต็มในอีก4ชั่วโมง เฮ้ยมีให้ของขวัญแล้วก็รับของขวัญด้วย มีของอะไรจะให้คืออะไรอ่ะ ต้นไม้วอลนัท อู้ item พวกตีบวกนี่บล็อก แทงสวน นี่อ่ะเรียบร้อย บล็อก แทงสวน อืออ่ะ หนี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  วิ่งมา นี่โดนจิ้มไปทีนึง แทงแทงโอ้บล็อก นะเราบล็อกกัน damage ไปก่อนเติมเลือดไปด้วย โอ้ยเจ็บ บล็อก แทงสวน อ้าวนี่มันล้าข้าเห็นเจ้าช่วยเด็กผู้หญิงเมื่อกี้ที่ชื่อว่าเพร์ลนั่น พิลึกคนเสียจริงข้าคิดว่าเจ้าไม่ใช่อัศวินฝึกหัดธรรมดาแน่ๆปกติอัศวินส่งสารจะสนแต่ภารกิจส่งของที่ได้รับมอบหมายไม่เหมือนกับเจ้ายอมสละเวลาไปช่วยอัศวินฝึกหัดคนอื่นถึงไม่จำเป็นอะไรแต่เจ้าก็ช่วยอยู่ดีช่างแปลกนะท่านพ่อบอกข้าว่าคนเราช่วยคนอื่นก็เพื่อสิ่งตอบแทนเท่านั้นอีกอย่างยานั่นก็ไม่ใช่ของจำเป็นสำหรับข้า แต่ที่สำคัญกว่าคือหัวหน้าคอลินเรียกให้เจ้ากลับไปพบที่ Mail เกิดเรื่องใหญ่ในหมู่บ้านไม่ไกลจากเมืองข้าสงสัยว่า อ้าวแล้วก็ทิ้งไว้งง ทิ้งไว้ให้งงอ้าวคราวนี้เป็นแบบบุรุษไปรษณีย์เต็มตัวแล้ว <laughs> เหตุการณ์ครั้งนี้สาหัสจริงๆท่านหัวหน้าราชองครักษ์ออสริกพวกเราอัศวินส่งสารดีๆทุ่มกำลังก็ควรจะเป็นเช่นนั้นถึงจะสมกับคำว่าอัศวินชีวิตชาวบ้านกำลังตกอยู่ในอันตรายแค่ส่งของเล็กๆน้อยๆมันไม่พอหรอกอ้าวเฮ้ยเราได้ส่งอัศวินมือดีที่สุดไปแล้วท่านผู้บัญชาการก็ลงพื้นที่เองถ้าเช่นนั้นข้าจะให้คนนำรายงานไปส่งกับราชสำนักที่คอลมอฟโอ้ยฟอนต์เล็กจัด อัศวินส่งสารเด้อ โอ้ยมาดูถูกกันเจอแทงสวนหรอกขอโทษที่เจ้าต้องมาเจออะไรแบบนี้นะสายตาของหัวหน้าราชองครักษ์ก็มีแต่ความปลอดภัยของคูเลสตันเกิดเหตุเคราะห์ร้ายกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลข้าได้ยินเสียงชื่นชมผลงานของเจ้าแล้วเจ้ามีพรสวรรค์ข้าขอไหว้วานอะไรเจ้าหน่อยได้ไหมช่วยเอาจดหมายนี้ไปส่งให้ราซิเอลทีนางเป็นอัศวินฝึกหัดเหมือนกับเจ้า ข้าไว้วางใจให้เจ้าทำภารกิจนี้รวมถึงอีกหลายภารกิจในฐานะอัศวินส่งสารเห็นตู้ส่งสารที่ตั้งอยู่ไหมข้าอนุญาตให้เจ้าใช้ตู้นั้นได้ เจ้าเลือกรับภารกิจส่งสารได้ตลอดเวลาตราบใดที่มีจดหมายพร้อมให้นำไปส่งอย่างปลายทาง จงทำภารกิจบ่อยๆหากอยากเลื่อนขั้นในฐานะอัศวินส่งสารโอเคฮะเมื่อทำภารกิจส่งสารเสร็จคุณจะได้รับโทเค็นอัศวินส่งสารเพื่อใช้ในการเลื่อนขั้นโปรดกดคลิกเข้ามาดูไหนอะไรอ่ะยอดนักทำโต๊ะเริ่มส่งของ โอ้เอาโต๊ะใส่ม้วนคัมภีร์ไปฮะเอาเฮ้ยไปเลยเหรอบล็อก แทงสวนไปฮะ โอ้เฮ้ยเดี๋ยว บล็อกบล็อกบล็อกโอ้ยกดไม่ทัน นี่แหละโอ้ย มันมีตัวตีไกลไง ยอมโดนไปก่อน มา ทิมแทงนี่ไงคอมโบทิมแทงนะเอ้ยอันนี้เยอะมาเยอะบล็อกไปก่อน ยิวเลยแล้วกัน โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วทิมแทงอุ้ยแทง ก็บินกันหายไปไหนแล้ว บล็อกไปก่อนอุ้ยหลบได้ แทงสวน ไม่แหละ ฮีล่าเจ้ามีของมาส่งข้าหรือเปล่าเอาโต๊ะมาส่งครับเย่ไปมาก็เล่นเพลินเหมือนกันนะเนี่ยเอาช่างฝีมือคอปข้าหวังว่าลูกค้าจะถูกใจผลงานของข้านะทำโต๊ะไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวมาหลายปีงานทั้งหมดจำเจน่าเบื่อแต่ยิ่งข้าทำยิ่งมีความชำนาญอ้าว เอามาบ่นให้ฟังแล้วก็ไป <laughs> โอ้แต่ว่าเขาให้รางวัลนะเมื่อทำภารกิจส่งสารเสร็จเจ้าจะได้รับโทเค็นซึ่งนำไปใช้ในการเลื่อนขั้น เข้ามาเลื่อนขั้นที่นี่ไหนจาก C9 มาว่าเลื่อน C ครับเริ่มต้นเส้นทางของอัศวินส่งสารเลื่อนขั้นเป็น อ้าวก็ยังเป็น C อยู่ แค่ C ที่มันสูงกว่า 9 อ๋อ เป็น C8 นะฮะ มาเลื่อนระดับ C แสดงว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีล็อกภารกิจรายวันนะ เรามาส่งของให้ครบกันนะ วงจรสร้างสรรค์ ส่งรูปปั้นหรือเปล่า รูปปั้นงดงาม เฮ้ย มีธนูมา แทงสวนไปก่อน โอ้โห อย่างเยอะ โอ้ย โดนยิงฟรี โอ้ย โดนฟาดก่อนด้วย นี่นะ เก็บ skill ไว้ ยังอีกเหรอ เอ้ย โอ้ยเยอะ หมาแทงสวน อุ้ย มีหมาด้วยเมื่อกี้ อะไรแวบๆ <laughs> หมา บล็อกได้อะ ก็บล็อกอะ กดฮิวไปก่อน หมาปุ๊บ แทง แทง เอาวะ เอารูปปั้นงดงามมาส่งแล้ว รูปปั้นนี่มันช่างน่าทึ่ง ข้ากลับมามีไฟอีกครั้งแล้ว ได้เวลาวาดผลงานชิ้นเอก ฮึแล้วก็ไป โอเค จิตรกรน่าจะชอบผลงานของข้าหรือเปล่านะ เอาเจ้าของงานนะฮะ ได้โทเค็นมาอัปเกรดเป็นได้อีก C หนึ่งหรือเปล่า ป๊าบเป็น C7 นะฮะ เลื่อนขั้น ครูฝึกสั่งมานะฮะ นี่เอากองโล่ไปส่งแน่เลย ตึบตับตึบ เอ้ย บล็อกไว้ก่อน อะไรอะ สวนคืนเลยครับ จู่ๆมาอย่างนี้ โอ้ย โดนยิง อย่า นี่แหละ โอ้โห เลือดครึ่งหลอด ฮิวไปก่อนฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทิ่ม แทง นี่ล่ะ มา ตั้งโล่ นี่ บล็อก บล็อกไปก่อน อุ้ย ยังไม่หมด ทิ่ม แทง อ้าว เพิร์ล เอาไม่ใช่ แม็กกี้ ในที่สุดข้าก็สะสางงานเสร็จสักที เอามีโล่ต้องทำความสะอาดเพิ่มอีกแล้ว เทคนิคนี่ก็ใช้ค่าสักคุ้มเลย โอ้ รอบนี้ใช้2โทเค็นเหรอ ก่อนอื่นขอไป ตีบวกก่อนได้ไหมอุ้ย มีแบบชุดเซตที่สวมใส่อยู่ เซตฟิลลี่ โอ้ มีหลายเซตเลย แต่ว่าคร่าวๆเขาน่าจะมีให้แค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาเพิ่มเอา งั้นเราก็ตีบวกไปก่อนเลยก็ได้ อย่างอันนี้ถ้าตีบวกใช้เงินใช้แร่ เอาโล่ให้เต็มเลยดีกว่านะ เพิ่มพลังโจมตีแล้วกัน อัปเกรด 1 ดาว ไหนอัพอีกขั้นหนึ่ง ป๊าบเปลี่ยนไหม อุ้ย หน้าตามเปลี่ยนนิดนึง พลังโจมตีเป็น10แล้วครับ ไหนๆแล้วก็ อัพไปอีกขั้นหนึ่ง 11 อัพขั้นสุดท้าย โอ้โห ใช้ไม้6 ขาดไม้2ท่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปหาเอา มา เราไปส่งของก่อน แม่สิรู้ดีที่สุด มาส่งข้าวนะฮะ อาหารที่ทำเองที่บ้านนะฮะ ไปครับ มาดูกันนะ ดาบที่อัปเกรดนั้นจะแรงขึ้นแค่ไหน ปั๊บบล็อก แทงสวนไป อุ้ย ดอกเดียวหายไปเลย <laughs> ใช้ได้ บล็อก ปึ๊บ แทงสวน เฮ้ย แฟรี่ อุ้ย เกือบ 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 บล็อกทันไหม ไม่ทันนะ ไม่เป็นไรเรา ไหนๆ มีแฟรี่แล้วก็ทิมแทง นี่เนี่ย บล็อก อุ้ย บล็อกทันด้วย ตีมันตีหมาอีเรียบร้อยฮะโหอัพดาบมาแรงมาก ริกเหรอบ้าน <laughs> เจ้ามีของมาส่งให้ข้าเหรอ เอา นี่ฮะ คุณแม่ทำกับข้าวมาให้ครับอ่านฝีมือแม่ข้าสุดยอดที่สุดขอบใจนะ ไปแล้วฮะริก อัศวินส่งสาร ลูกชายข้าสบายดีไหมเขาตัดสินใจลาจากบ้านไปทำงานช่างเป็นเด็กหนุ่มที่กล้าหาญนัก ข้าหวังว่าอาหารที่ข้าช่วยจะทำให้เขาหายคิดถึงบ้านอ๋อ เอาอ่ะเลื่อนยศเป็น C6 แต่ว่า quest ก็หมดแล้วนะต้องรอโอ้โห รออีก8ชั่วโมงกว่าจะมี quest ใหม่นะโอเคฮะก็จบไปแล้วนะสำหรับอัศวินไปรษณีย์ของเรานะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำอะไรต่อสำหรับอัศวินไปรษณีย์ของเรานะฮะแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย